รอก่อนดิสำรวจอะไรนั่น ไปลงไปดูดิลงไปดูดิ มันมีหอยหรือเปล่า ไปดูดิ ตูนน้ำเม้งลงดิ ให้มันเดินได้มาแหละแต่อย่าให้มันใกล้น้ำนะมันจะตกน้ำอีก มันน่ะ ไหนไปดูดิ มีหรือเปล่าหอยนั่น หืม มาลงมา แม่ตูนปล่อยแมงดิ แมงลงดิเนี่ย มีไหมเอาบัวไปปลูกด้วย นั่นมีบัวอยู่กอหนึ่งนั่น บัวบัวไปปลูกด้วย
เธอทำไมสกปรกจัง
อย่าให้มันลงนะเอาช่า ยังไงนี่ ฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย โอ้โหแม่คุณ ร้อนเนี่ยเอาเม้งตามไปแล้วตามไปติดๆอ่ะนะ <laughs> ถ้าอย่าสะบัดนะเว้ย ห้ามสะบัดนะ โอ้โหมาถึงเล่นน้ำเลยจ้า โอ้ เม้งลงมาหาหอยช่วยพี่ตูนเนี่ยมาเร็วๆนี่ เห็นไหมพี่การ์ตูนหาหอย ตูนเจอเปล่าไหนดูงมดิ
เจอ
งมดินี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเอาการ์ตูนเอาไป ไหนได้เยอะยังอุ้ยมาแป๊บเดียวช่าไม่ต้อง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 ลงมาไม่ต้องลงมาต้องลงมาไม่ต้องลงมา นี่เดี๋ยวจะเจอเปล่า หอยเขาเรียกหอยเลยหอยเล็บม้านี่ไงนี่เอา ตูนไป
เว้ยตกใจหมดเลย
ได้ยังเดี๋ยวก็ตกน้ำ นี่
โอ้ยโอ้ย
อยู่มือแม่แถวนี้ยิ่งเยอะนี่เอานี่ นี่อ่าเห็นแล้ว นี่ไม่ใช่
ไม่ นี่
เดี๋ยวนะ งมลงไปแป๊บหนึ่ง ก็เอาขึ้นมานี่ไง เอาไป นี่ งมหอย ดียากเลย นี่ไงนี่ไงหอย เอาไปลูก
ต้องหาก่อน
ใส่เพื่อนมัน แม่ลูกเขา พากันชมนกชมไม้ แม่ไปไหนก็ไปด้วย จะพาลูกไปไกลนะชาแล้วห้ามพาลูกลงน้ำด้วยรู้ไหม
ใช่ใช่
เอาพ่อไปไหนนั่น ห้ามพาลูกไปไกลนะรู้เปล่า
เฮ้ยเจอสองค่ะ
ไหนโอ้โหการ์ตูนเก่งจังเลย ทำไมมาหาหอยช่วยมันไม่ได้หรอกโอ้ย โอ้ยมันมาเล่นน้ำแล้วนี่อุยตายแต่ลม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  ไม่เอาไม่ลงแล้วไปไป จะหาหอยแล้วนี่ ดูเมงนี่นะเมงมันร้อนมะเมงร้อนนะ ร้อนนะ เห็นเห็นหน่อยมั้ยน่ะ ฮะลอยตรงนั้นแหละอย่าลงมาเดี๋ยวตกน้ำ อย่า อยู่ตรงไหน หายังไงเหรอ เขาก็จะทิ่มตัว ปักตัว หัวอยู่ตรง ตามนี้แหละตามนี่ ตามดินอย่างนี้เห็นไหม นี่เอามือจิ้มลงไป นี่ก็เจอแล้ว ไหนกัน วิธีสร้างคอนเทนต์นะเนี่ย จมไปมันก็เจอแล้วเนี่ยจกไปมือจกไปเลย นี่ นี่ไง นี่ก็อยู่ตรงนี้
ชาชา
อุ้ยอุ้ยหล่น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 ไม่ได้หายากหรอก ถ้าจะหาจริงๆอ่ะนู่น ไอ้ที่หายากอ่ะหมา นู่นหมา หายากนู่น เล่นน้ำจ้ะ ตามแนวอย่างนี้ แล้วก็อยู่ตามข้างๆ
เอ๊ะ ดิน
แล้วก็อยู่ตามที่อย่างนี้นี่หอยหอยอย่างนี้หอยเล็บม้า
นี่ไงเป็นแบบนี้
เออนี่การ์ตูนได้สามตัวเลยอ่ะแม่ฝากหน่อย นี่อยู่ตรงนี้แถวๆนี่แหละ มือจิ้มไปนี่ก็เจอนี่โอ้ดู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 นี่ไง นี่นี่มือก็เจอ เจอ มือหนึ่งถือกล้องนะมันก็เลยหาได้ทีละมือ นี่อีกตัวหนึ่งสองตัวแล้ว นี่ มือล้วงล้วงล้วงไปล้วงไป
นี่ไงเจอแล้ว
นี่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยมันตาย
สามตัวแล้ว ตัวนี้ไปเนี่ยเอาฝากหน่อย ใส่ถังไว้ใส่ใส่กระมังไว้
นี่กะละมังโคตรเยอะเลย
ตรงที่เดียวนี่ก็ประมาณสิบตัวยี่สิบตัวอยู่ทุกที่เดียวกัน
ดูสิคะ กะละมังโคตรเยอะเลย
นี่ตรงนี้มันจะเป็นหอยกาบนะเมื่อกี้มือไปโดนแล้วรอบหนึ่ง
หอยกะ
นี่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 อิอิ อิดูดีดีนี่ไง
อยู่ไหน
นี่หอยกาบ
หอยกะตรงนี้
นี่ไงหอยกาบเอาตัวนี้ไปเก็บ อืม มันก็จะปักนี่อีกตัวหนึ่งแล้ว มือไปโดนพอดีเลย
นี่เจอหอยมาด้วย
นี่ไง นี่ อันนี้เอาตัวไป นี่หอยกาบ
โอ้ยชามาอีกแล้ว
นี่หมาไม่เอาหมาไม่เอาเอาแต่หอย เท้าไปเหยียบ เท้าไปเหยียบโดน อีกตัว นี่ไม่มีหอยจูบไม่มีหอยจูบนะมีหอยขมแต่หอยเล็บม้ากับหอยกาบตรงนี้ถ้าข้างบนนู้นของตรงห้วยสัน มันก็จะเป็นหอย
หอยกาบหอย
หอยเชอรี่นะหอยเชอรี่หอยโข่ง
หอยชี่
แล้วก็มีหอยขมบ้างตรงนี้มันจะเป็นหอยกาบล้วนๆกับหมาโกลเด้น ตัวนะไปเก็บสนุกไหมชา
ฉันเจอ
สนุกไหม เปียกมาลอกมาแลกเลยนะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อืมห้วยสันน้ำมันลงก็จะเป็นอย่างนี้มีกอบัวอยู่ตรงกลางเลยนะ ก็จะไปปลูกซะหน่อย แต่หาทั้งวันก็ได้อูได้ได้จะได้เยอะนะ จะได้เยอะเอาแค่ที่มีก่อนเนาะแต่มีเด็กสนุกนะเด็กมาเล่นน้ำมากกว่า <laughs> เสร็จแล้วเอาแค่พอครึ่งกระมังพอ
เพราะว่า
นะ
มันจับแม่รูดเลือด
แต่ จะกลับไหมเนี่ยจะกลับไหม เม้ง กลับบ้านไป ชาชามาปลุกเอาลูก มาปลุกเอาลูก ลูกหลับไปนี่ มาปลุกเอาลูกกลับบ้านไม่กลับงี้หรอ มันค่ำแล้วนี่เออปลุกปลุกไม่ได้เหยียบ มาลูกมาไปเม้งไป มาเม้งมาชาญไปแล้วเด้มานี่มา มาเร็วมา มา เขาจะไปกันแล้วมาเร็วๆมา ตูน นิ่งไม่มาแล้วเนี่ย ชาไปเรียกเอาลูกไม่ให้มันกลับด้วยได้ไงเรา ไป มาเม้งมา โอ้โห
น้ำเลยนี่
มานอนเอาไปอาบน้ำก่อนไป เอาอาบอาบให้เรียบร้อยจะได้กลับทีเดียวล้างขาล้างแข้งด้วย เออล้างขาล้างแข้งด้วย ชาก็ไปอาบเองชาไปอาบเองอย่าอย่าอย่าไม่ยุ่งกับแม่ โอ้ย พอแล้วพอแล้วเร็วพอแล้วพอแล้วลูกจับโยนเลยบ่ ฮะ โอ้โหมันได้เอาผ้ามาเช็ดนั่นน่ะ พอแล้วมั้ง <laughs> สนุกพี่มันเลย
พาตกน้ำไปเลย
สภาพ สภาพหมาก็คน <laughs> เปียกหมดแล้วกว่าแรก <laughs> แล้วจะได้แห้งไหมนั่นน่ะ
อย่าไปเล่นน้ำอีกอ่ะ
จะได้แห้งไหมพอแล้วลูกพอแล้วปะไป ได้แล้วนี่หอยอ่ะแน่น ครึ่งกระมัง เอาไปแช่ไว้ก่อนแล้วค่อยผัดสักสองสามวันให้มันคายดินคายทรายคาย นั่นก่อน ไปกลับบ้านกัน ไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้วไป